ครับ สวัสดีครับพี่
เออไปไหนมา
ไหนครับพี่
อ้าวสง
ไม่ได้ไป
สงกรานต์นะ <laughs> เหรออืมคิดว่าควงสาวไปไหนอะในตอนนี้ตลาดหุ้นไทยก็ยืนอยู่ในแดนบวกนะ
ครับพี่
ดีนะปิงเพ่นก่อนเมื่อวันอังคารน่ะ
ครับ ครับ
อืมชนตรงไหนคะดัชนีตอนนี้
อืม เขาคงมีโอกาสกลับไป test พันสี่แล้วล่ะครับพี่
อ่า
ก็ถือว่าแรงผิดคาด เพราะว่าวันนี้เนี่ยก็ตั้งใจว่าน่าจะต้องมีย่อให้เห็น
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
แต่อย่างที่คุยอะครับพี่ว่า
อืม
เอ่อ มันจะมีแนวต้าน จริงๆแล้วตอนนี้ก็ถือว่าเลยแนวต้าน
ค่ะ
เอ่อ สำคัญมาแล้วนะครับ ถ้ายังจำได้คือเราคุยกันเมื่อ
อืม
เมื่อวันศุกร์แล้วก็คืออยู่ที่ประมาณสักหนึ่งสามเก้าห้า
ค่ะ
พอผ่านได้เนี่ย โอกาสที่จะไปเกินพันสี่มันมีสูง
อ่า
นะครับแล้วพอไปเกินพันสี่เนี่ย โอกาสที่มันจะกลับไปพันสี่สิบหรือพันสี่ยี่สิบเนี่ย
ค่ะ
มันก็มีความเป็นไปได้ แต่ว่าพรุ่งนี้ผมคิดว่าคงไม่ได้ขึ้นเยอะนะ ก็คงอาจจะคอเคลียร์อยู่แถวพันสี่แล้วพักตัวสักพักหนึ่ง
อ่า
แล้วก็ค่อยลุ้นไป test พันสี่สิบ พันสี่ยี่สิบ โดยมีตัวแปรที่เป็นตัวปัจจัยเร่งอาจจะเป็นเรื่องของผลประกอบการ
ค่ะค่ะ
นะครับ
อืมอืมค่ะ เรื่องผลประกอบการของกลุ่มแบงค์เนาะ ก็จะมีการทยอยแจ้งออกมา
ครับครับ
อ่ะ
ครับ
เป็นไงล่ะ บี เอ มาแล้วนะ
ก็ นิวไฮ
นั่นนั่นนั่น
ครับ ครับ
ถือต่อไปไหม
ถือต่อไป
แน่แน่แน่
ครับ
ตัวไหนอีกล่ะสำหรับสัปดาห์นี้ล่ะคะ
เอ่อ ตอนนี้จริงๆแล้วชอบ อี พี จี อีพีจี
อืม อืมอืม
อี พี จี เนี่ยครับ ก็คือ
มันขึ้นมาแล้วนะ
ใช่ ก็คือ มันก็ขึ้นทุกตัวแล้วพี่
<laughs> ตัวที่ปิงชอบหรือตัวที่ใครชอบล่ะ
ครับ ก็อี
แหม
พี จี เอ่อ เราก็เคยคุยกันไปเมื่อครั้งหนึ่งแล้ว เมื่อวีคที่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
นะครับ ก็คิดว่ายังไปได้ต่อนะครับพี่
อืม เท่าไหร่ล่ะ
ก็ลุ้น สิบห้า บาท น่าจะเห็น
อ๋ออันเก่าเขาเหรอ
ใช่ครับ
ไฮสิบสี่บาทสามเดี๋ยวนะ
ครับ
เมื่อเช้า สิบห้าบาทแปดไฮเดิมของเขาในรอบเนาะ
ครับ
เออตัวนี้แจ้งผลประกอบการเมื่อไหร่
อืม ยังไม่ทราบเลยครับพี่
เหตุผลจากราคาน้ำมันตกเหรอ
ใช่ครับ
แค่นั้น
ก็แค่นี้แล้วก็เก็งงบด้วย
เดี๋ยวถ้ามันน้ำมันมันขึ้นมาล่ะ
ไม่ครับ เก็งงบไตรมาสหนึ่งด้วย
อ๋อฮะฮะ
ครับ
คิดว่าดีกว่า
ครับ ครับ
แค่ไหนอะ
อะไรนะครับพี่
คิดว่าดีกว่าแค่ไหน อี พี จี
ดีกว่า ดีกว่าอะไรครับ
ดีกว่า บอกงบไตรมาสหนึ่งอะมันจะดีกว่า ดีกว่าอะไร
อ๋อ ก็คิดว่าน่าจะดีกว่าช่วงเดียวกันเมื่อปีที่แล้วนะครับ
<laughs>
ฐานน้ำมันมันต่างกันนะครับพี่
ค่ะค่ะ
ปีที่แล้วกับ เอ่อ เอ่อ ช่วงไตรมาสหนึ่งปีที่แล้วกับไตรมาสหนึ่งปีนี้
ค่ะค่ะ
ครับ
ถ้าสิบห้าบาทพี่ไม่ซื้อหรอก นิดเดียวเอง
เอ่ออะไรจะหวังเยอะขนาดนั้นพี่
<laughs>
โอ้โห
โอเคอ่ะแล้ว
ถ้าถ้าหวังเยอะขนาดนั้นแปลว่าที่ผ่านมาต้องได้เยอะอะไรเงี้ย
เออ ก็ประมาณนั้นแหละ EPG อ่ะแล้วมีอะไรอีกเพราะพี่เห็นมันมันจะทะลุไฮเหรอ
ครับ คือว่าเบื้องต้นเนี่ยสิบห้าบาทมันน่าจะได้เห็นไงครับ
อ่าไฮเดิมมันสิบห้าแปดนั่นน่ะ
ครับ ครับครับ
ถ้าปิงบอกสักสิบหกสิบแปดอะไรเงี้ยทะลุไฮก็โอเค
ครับ
อ่ะแล้วมีตัวไหนอีกไหมคะ
อืมอืมก็ยังเหมือนเดิมครับ
ค่ะ
พวก property fund ก็ยังถือต่อ
อ๋อ ซี พี เอ็นอาร์เอฟ
นะครับพี่ ใช่ พี เอ็น ซี จี นะครับ ดี ไอ เอฟ นะครับก็ยังเหมือนเดิมครับพี่ไม่ไม่เปลี่ยนใจ
อืมอืม เออวันนี้ย่อหน่อยหนึ่งนะ
ครับครับ
อืมอ่ะหมดละแล้วก็ตัว
ครับพี่
อะไรนะซีรีส์เอ็มไม่ต้องแล้วหรอ
ก็
ไม่ทำ
โหยังยังไม่กล้าทำอะไรรอรอย่อก่อนดีกว่าครับ
อ่าโอเคก็รอย่อแล้วทำไมจะจะลองหรือจะจะ short
จริงๆแล้วตอนนี้ก็คงต้องเน้นเป็นหน้าลอง
อืมอืมย่อแล้วลองใช่ไหมคะ
ครับพี่ผมเป็นคนไม่ค่อยฝืนกระแสเท่าไหร่
โอเคจ้าจ้าอ่ารอย่อขนาดไหนถ้าจะย่อ
อะไรนะครับพี่
รอย่อขนาดไหนถ้าจะย่อ
อืม
อืม
คงต้องขอแบบว่าสักประมาณแปดเจ็ดแปดนะครับ
อ๋อแปดเจ็ดแปดที่มันเบรกขึ้นมานะ
ครับ
อ่ะมีคน stop loss แปดเจ็ดแปดวันนี้ปิง stop ไปแล้วแปดเจ็ดหนึ่งเมื่อวันอังคาร
ครับ
อ่าได้ได้ค่ะปิงขอบคุณนะคะ
ครับครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ